โอเค ไปดู Elon Musk หน่อยนะฮะ Elon Musk ก็เริ่มออกมายอมรับแล้วนะครับ บอกว่า Twitter overtakes has been painful นะครับ การเข้ามาซื้อ Twitter เนี่ยมันค่อนข้างเจ็บปวดนะ ประมาณว่าขาดทุนเยอะนะครับ but the company is now roughly break even นะฮะ แต่ตอนนี้บริษัทเริ่มที่จะคืนทุนแล้วนะฮะ อพอผมอ่านประโยคนี้ผมนึกถึงอะไรรู้ไหมเพื่อนๆ อันนี้แซวเล่นนะ อันนี้แซวเล่นนะ แหมไม่คืนทุนได้ไง เปลี่ยนเปลี่ยนนกเป็นเปลี่ยนนกเป็นหมาแล้วเปลี่ยนหมาเป็นนกอีกรอบอะ <laughs> ไม้เดียวได้กำไรอื้อเลย <laughs> ไปไกลเลยนะ <laughs> นะ ก็แหมโคตรปั่นน่ะนะโคตรปั่นน่ะอยู่ดีก็เปลี่ยนแล้วก็เปลี่ยนกลับอ่ะไอ้แบบเนี้ยผมไม่ค่อยชอบนะ มันมันชัดเจนเกินไปว่าคุณมาปั่นอ่ะแล้วคุณไม่มีเหตุผลเหตุผลอธิบงอธิบายอะไรเลยหรอกคุณเปลี่ยนแล้วก็เปลี่ยนเปลี่ยนกลับส่วนใครไปติดดอยก็สมน้ำหน้าอะไรเงี้ยหรอเชื่อผมเองอะไรเงี้ย <laughs> ไม่ได้นะมันไม่ได้นะในบริษัทที่เป็นมหาชนมันต้องบริษัทที่แบบใหญ่ๆอ่ะไม่มหาชนนี่แหละบริษัทที่มันเป็นระดับใหญ่ๆอ่ะแสนล้านคุณต้องมีความน่าเชื่อถือมากกว่านี้นะไม่คุณอยากจะเปลี่ยนโลโก้บริษัทเพื่ออะไรแล้วคุณเปลี่ยนเป็น Doge ที่มันเป็นรู้รู้อยู่ว่าความหมายมันคืออะไรแล้วก็ขึ้นเออคุณก็ไม่พูดอะไรคุณก็เปลี่ยนกลับลงมานะโคตรปั่นเลยนะ <laughs> นะมันไม่ให้อนุมานได้ว่าคุณซื้อไว้ก่อนจากข้างล่างได้ไงนะ <laughs> คุณแค่ซื้อคุณคุณคุณอยาก break even บริษัทนะคุณซื้อข้างล่างไว้ก่อนแล้วคุณก็คุณก็สักทีหนึ่ง <laughs> ทุบลงมาก็สบายๆนะก็เฉพาะคุณนะที่ทำได้นะ <laughs> ขำๆนะขำๆก็ตอนนี้ก็แซวเล่นนะไม่รู้ว่าทำจริงเปล่านะเพราะเราไม่มีหลักฐานอะไรหรอกก็แต่ว่าเรื่องของการเปลี่ยนโลโก้ไปไปมาๆเนี่ยอันนี้ไม่ค่อยชอบนะมันทำให้ตลาดมันโดน manipulate โดยคนบางคนน่ะนะ Doge เนี่ยมันก็มีความ decentralized ระดับหนึ่งนะแต่พอเจอ Elon ลากไปลากมาเนี่ยผมก็ไม่ค่อยชอบตอนช็อตโดนลากสักเท่าไหร่นะฮะงั้นมองยาวๆแล้วกันสำหรับแฟน Doge นะอยากเล่น Doge ก็มองยาวๆอ่ะต่อนอกเหนือจากการเคลื่อนไหวเรื่องการออกมาให้สัมภาษณ์นะว่าจะมีการเอ่อเขาเรียกว่าอะไรมีการ break even เรียบร้อยแล้วเนี่ยยังมี report นะลับๆที่ถูกรายงานมาแล้วก็เชื่อว่าน่าจะเป็นจริงนะเรื่องของการเข้าไปซื้อนะ thousands of จี พี ยู for Twitter เอ ไอ projects จู่ๆคุณ Elon ก็ไปคว้านซื้อไอ้ จี พี ยู ไอ้ไอ้ไอ้การ์ดจอเต็มไปหมดเลยนะเป็น thousand นะระดับเป็นพันเลยนะเข้ามาเพื่อที่จะสร้าง Twitter เอ ไอ project ตัวใหม่อ่าก็คือจะทำแข่งกับ ChatGPT จะทำเป็น Twitter เอ ไอ นะครับในแบบที่เขาต้องการนะก็ไปคว้านซื้อตัว จี พี ยู มามามาทำเพิ่มนะหลายคนก็แซวว่านี่เอามาขุดอะไรต่อหรือเปล่านะฮะก็ว่าไปอันนี้คือสิ่งที่คุณ Elon เอ่อมีรายงานมาแล้วกันคุณ Elon ไม่ได้พูดนะครับ